Life could be a dream. Life could be a dream.
Shadow and Bone ตำนานกรีชา เป็นซีรีส์ที่สร้างจากนิยายชุดตำนานกรีชา ที่ติดอันดับขายดีที่สุดทั่วโลกของลีบาดูโก โดยบอกเล่าเรื่องราวของโลกที่บอบช้ำจากสงคราม อลีนา สตาคอฟ เด็กกำพร้าและทหารผู้ต่ำต้อย เธอได้ปลดปล่อยพลังพิเศษที่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการกู้อิสรภาพให้กับประเทศของเธอ ขณะที่แดนพยับเงาขนาดมหึมากำลังคลืบคลานเข้ามา อลีนาต้องพรากจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอรู้จักคุ้นเคย เพื่อเข้าไปรับการฝึกร่วมกับทหารระดับสูง ผู้มีพลังพิเศษที่รู้กันในนามว่า กรีชา แต่ขณะที่พยายามฝึกฝนการใช้พลังอยู่นั้น เธอกลับพบว่าพันธมิตรและศัตรูอาจเป็นคนคนเดียวกัน และโลกที่สวยหรูนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่เธอเห็นแม้แต่น้อย หากแต่มีอำนาจร้ายแรง รวมถึงเหล่าอาชญากรพราวเสน่ห์ปะปนอยู่ด้วย และอาจต้องพึ่งสิ่งที่เหนือกว่าเวทมนต์เพื่อหาทางเอาชีวิตรอด เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามตำนานกรีชา ได้ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ พร้อมกันทั่วโลกทาง netflig เท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be a dream. Life could be a dream.